สวัสดีครับ ผมแบงค์ BMW Genius จาก Millennium Auto สาขาภูเก็ตนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาอธิบายรถนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวครับ และที่สำคัญครับ ความพิเศษของวันนี้ก็คือ ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวนะครับ โดยใช้รถคันนี้ครับ 330e M Sport นะครับ แต่ผมจะไม่ได้ขับในโหมดธรรมดาครับ ผมจะขับในโหมด Electric หรือว่าใช้ไฟฟ้าล้วนในการไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับ จะน่าสนใจยังไงไปติดตามชมกันครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกก็คือผมจะพาขับขี่ด้วยโหมด Electric หรือว่าโหมดไฟฟ้าล้วนนะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายมากๆนะครับ เราแค่เปลี่ยน ที่โหมดการขับขี่บริเวณตรงนี้นะครับ เขียนว่า Electric กด1ครั้ง หน้าปัดก็จะแสดงนะครับโหมดการขับขี่เป็น Electric และบริเวณตรงนี้ก็คือเราสามารถขับด้วยความเร็วสูงสุดถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ขับถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางที่จะเดินทางไป ร้านบูธคาเฟ่นะครับ เราออกจากโชว์รูมด้วยระยะทางไฟฟ้าทั้งหมด 31 กิโลนะครับ แต่ว่าจาก โชว์รูมเราไปจนถึงร้านนะครับ อยู่ที่ประมาณ 22 กิโลครับ ซึ่งระยะทางเหลือเฟือเลยนะครับ แล้วก็ผมขอพูดถึงปัจจัยการลดของตัวแบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้มีแค่ น้ำหนักเท้าของเรานะครับ จะมีหลาย ๆ องค์ประกอบกัน ก็คือจะเป็นอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ 22 องศานะครับ ความแรงพัดลมระดับ 4 นะครับ ตอนนี้เราไปกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะถึงหรือไม่ถึงนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ระหว่างทางที่จะไปร้านบูธนะครับ ซึ่งจะเป็นร้านสไตล์ tropical นะครับ ก็คือมันเหมาะกับ เราอยู่ในเมือง แต่เราอยากได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติครับ ร้านสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน ครับ ตอนนี้เรามาดูที่ระยะทางคงเหลือของเรานะครับ ระยะทางคงเหลือด้วยไฟฟ้าเราวิ่งได้อีก 25 กิโลนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะพาไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมแวะเติมพลังงานก่อนนะครับ แวะเติมพลังงานตรงนี้ก็คือ เราจะไปชาร์จไฟที่ PEA นะครับ ปั๊มบางจากเมืองภูเก็ตนะครับ จะอยู่เส้นลาวัยห่างจากจุดนี้ 3.6 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชาร์จแบตกันครับ ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการใช้งานการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเบื้องต้นครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน PEA Volta ก่อนนะครับจากนั้นเราค้นหาสถานีที่ใกล้เคียง กดดูรายละเอียด แล้วก็สแกน QR code นะครับที่ตู้ จากนั้นเลือกประเภทของหัวชาร์จที่เราจะใช้นะครับถ้ารถเราเป็น Plug-in Hybrid ก็สามารถชาร์จตัว AC ได้อย่างเดียวนะครับ CCS นี้สำหรับรถที่เป็นรถEV นะครับหรือว่ารถ Electric Vehicle นะครับต่อมาก็คือเราจะต้องเติมเงินนะครับเข้าบัญชีของเราหรือว่า Account ของเราก่อนนะครับแล้วก็เรากดเริ่มใช้งานจากนั้นก็จะมี rate การใช้งานบอกนะครับก็คือค่าบริการอยู่ที่ 7.5 บาทต่อหน่วยนะครับรถคันนี้แบตเตอรี่ 12 กิโลวัตต์ก็คือรถ จะมี 12 หน่วยนะครับ12 7 84 เราใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ 84 บาทแล้วเราก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มครับ ครับแล้วก็ตอนนี้เราชาร์จ ยังไม่เต็ม 100% นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมเดินทางกันต่อครับแต่ตอนนี้เราชาร์จทั้งหมด 55 นาทีนะครับแต่ว่าเราได้ระยะทางเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบ 20 กิโลเลยครับก็ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะถอดสายชาร์จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อเลยนะ ครับสถานีต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือจะเป็นจุดชมวิว กังหันลมที่แหลมพรหมเทพนะครับเดี๋ยวผมจะส่งแผนที่จากแอปพลิเคชันใหม่ BMW เข้าไปที่ตัวรถนะครับ
อีก 100 เมตร
A B C D E F G.
เวลาที่
ครับสำหรับหน้าจอการแสดงผลตอนนี้นะครับก็คือการหมุนเวียนพลังงานครับคือจะให้โชว์ให้เรารู้ว่าตอนนี้รถใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อน นะครับ
500 เมตรเลี้ยวขวา
เรายกคันเร่งก็จะเป็นการชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่เราเหยียบคันเร่งก็จะเป็นการใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับสังเกตว่าเครื่องยนต์ไม่ติดเลยไม่ติดเลยนะครับ
B C D E F G. You see her. A B C D me. My hometown gal. I got a gal. A B C D.
และนี่ก็คือจุดชมวิวกังหันลมแหลมพรหมเทพภูเก็ตนะครับมาดูความสวยงามครับว่าสวยงามถึงขนาดไหนนะครับ บริเวณตรงนู้นครับจะเป็นจุดชมวิวแหลมพรหมเทพที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับแต่ส่วนบริเวณตรงนี้ก็คือจะค่อนข้างที่จะไม่มีคน นะครับวิวจะสวยแล้วก็การถ่ายรูปออกมานี่คือสวยงามมากๆเลยนะครับ
A B C D E F G. Until you see her, you'll agree. A B C D E F G. A B C D E F G A for me.
แล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่เซ็นทรัลเรียบร้อยแล้วนะครับ จากจุดชมวิวกังหันลมแหลมพรหมเทพนะครับ ระยะทางถึงเซ็นทรัลก็คือ 18 กิโลครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะไฟฟ้าที่เราเหลือกันอยู่นะครับ 7 กิโลเมตรครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ก่อนที่เราจะกลับโชว์รูม เดี๋ยวเราแวะเติมไฟที่เซ็นทรัลฟอเรสตานะครับ เบื้องต้นลูกค้าที่ ออกรถปลั๊กอินไฮบริดนะครับ เราจะแถมตัวการ์ด chargenow ให้นะครับ ซึ่งการ์ด chargenow นี้ก็คือจะทำการตลาดร่วมกับทางเซ็นทรัลนะครับ ที่เราสามารถเข้ามาชาร์จได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในระยะทดลองนะครับ แล้วเราก็มาถึงโชว์รูม BMW Millennium Auto ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริป Zero Emission Day กับ BMW 330e M Sport วันนี้ครับ ไม่ว่าจะพาไปเที่ยวหรือว่าพาไปหา station charge ที่เป็น Public นะครับ วันนี้ก็คือสนุกมากๆนะครับ แล้วก็เป็น challenge ของผมครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ทำแบบนี้ ส่วนใน mission ต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ